โอเค สวัสดีครับนี้เรามารีวิว BLUETTI EB70 กันนะครับ ตัวนี้ที่ได้มาแล้วจะทดสอบการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ มีคนถามว่าอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักประมาณสัก 9 กิโลกว่าๆครับ ก็พอสมควรนะครับ เหมือนเราไปยกเวทเลย สามารถเอาไปยกเวทได้เลยตรงนี้ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ ความยาวความกว้างฮะความยาวเนี่ยประมาณนี้ประมาณสัก32 เซนเนาะ สูงประมาณ 20 กว่าเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับนะก็ เท่ากับกล่อง กลางๆกล่องหนึ่งฮะน้ำหนักพอสมควรเนาะ ตัวนี้รองรับ อุปกรณ์ที่ต่อพ่วงได้สูงสุด 1,000 วัตต์นะฮะ 1,000 วัตต์ก็จะเขียนไปเลย 1,000 วัตต์เนาะ ก็ สามารถที่จะหาอุปกรณ์มาต่อพ่วงหรือใช้งานได้ วันนี้เราจะต้มน้ำร้อนกันนะครับ จากนี่เลยหม้อน้ำร้อนตัวนี้ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่า700 กว่าวัตต์มั้งครับตัวนี้เนี่ย700 กว่าวัตต์นะครับ นอกจากนั้นเราจะชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลอง max load กันนะครับว่า ได้เท่าไหร่แล้วเราจะชาร์จมือถือไปด้วยในโหมด AC เนี่ย โหมด wireless charge ด้านบนเนาะนะครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จมือถือก่อน ชาร์จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กินอยู่ที่ 3 วัตต์เห็นไหมฮะ 3-4 วัตต์ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะชาร์จ โน้ตบุ๊กไปด้วยนะสมมติว่าการเดินทางเราเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็จัดหนักไปเลยนะครับ ต่อโน้ตบุ๊กนะครับเข้ากับ อุปกรณ์ BLUETTI นะครับ ปุ๊บกดทั้ง AC ทั้ง เนี่ย ทั้ง AC ทั้ง DC นะครับ โอเค นอกจากนั้นเรายังเสียบการน้ำร้อนไปด้วยในตัว นี่ โอ้โห เสียบการน้ำร้อนขึ้นมาทันทีครับ740 กว่าวัตต์เลยนะครับ พร้อมกับพัดลมระบายอากาศระบายความร้อนขึ้นทั้งสองฝั่งเลยเนาะ เนี่ย โอ้โหเนี่ย สองฝั่งนี่ชัดเจนนะครับ มีลมร้อนมีลม ระบายออกมา นั่นหมายความว่าเราใช้ทั้ง AC DC พร้อมกันเนาะ พลังไฟอยู่ที่ 80% ตอนนี้นะครับ แล้วเราก็จะชาร์จ ชาร์จมือถือไปด้วยนะครับวางไว้เลย นี่ชาร์จแล้วเรียบร้อยนะครับ3อย่างพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับโน้ตบุ๊กก็ชาร์จ โน้ตบุ๊กก็ชาร์จนะครับโน้ตบุ๊กนี่ โน้ตบุ๊กก็ชาร์จอยู่เนาะ เราต้องมา เดี๋ยวเราจะมากินน้ำร้อนกันนะครับเนาะ ตัวนี้ประกอบด้วยหลักๆก็คือจะมี DC output เนี่ยก็จะเป็น ชุดที่จะเขาเรียกว่า ไฟรถนั่นเองไฟ 12 โวลต์นะครับก็มีที่จุดบุหรี่ได้นะเสียบได้เลยนะครับใครที่มีที่จุดบุหรี่จะต่อเป็นพวก connector พวกปลั๊กไฟอะไรก็ได้เนาะหรือ จะเป็นในส่วนของ ชาร์จแบตมือถืออะไรต่างๆเนี่ยได้เลย power outlet เนาะตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น USB Type A USB ปกติของเรานี่แหละนะครับแล้วก็ Type C นะครับ ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัว แจ็คที่เป็น 12 โวลต์ 10 แอมป์อีกตัวหนึ่งครับก็ ครอบคลุมนะครับครอบคลุมอุปกรณ์เราเกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับส่วนนี้นะฮะ ที่เป็นพวกมือถือพวกกล้องพวกอะไรเนี่ยชาร์จได้เลยตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ AC นะครับคือไฟ บ้านเรานี่เองกระแสสลับเนาะ ก็รองรับไปที่ 1,000 วัตต์นะผมซัดไป700อันนี้ก็700กว่าวัตต์แล้วเนี่ยตัวเนี้ย700กว่าวัตต์นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับว่าใช้เวลา เท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็กี่โมงเนี่ย เริ่มเสียบประมาณสัก 6:55 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัว Max Load เดี๋ยวมันจะขึ้นมา display ตรงนี้นะครับว่า ประมาณเท่าไหร่เนาะนี่ นะครับมันรุ่นนี้สีเนี่ยคือมันไม่ใช่จอ touch screen เนาะแล้วก็ต่อแอปไม่ได้นะครับหมายความว่าไม่มีแอปสำหรับ EB70 เอามาดูผ่านมือถือนะว่าใช้กระแสไฟไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ต้องกะเอาฮะ นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่กว่านี้ก็จะมีแอปผ่านมือถือเราสามารถดูได้นะ ตัวนี้ไม่มีเนาะ เปิดไฟ ไปด้วยเนี่ย ตอนนี้ซัดไปถึงเนี่ยลงมาเหลือ 60% แล้วครับอันนี้จะบอกไว้ก่อนนะอันนี้ผมยัง เขาเรียกว่า ผมยังไม่ได้ชาร์จนะพอได้มาปุ๊บผมจัดเลยเนี่ย จัดหมายความว่า ยังไม่ได้ชาร์จแบตเข้าไปในกล่อง BLUETTI เนาะ เราก็ใช้งานเลยนะครับนี่ก็มีโน้ตบุ๊ก มี โทรศัพท์ชาร์จอยู่ข้างบนนะฮะชาร์จอยู่เปล่าวะ อีกรอบหนึ่งครับ ชาร์จอยู่นะครับเนี่ยขึ้นแล้วมันก็ชาร์จอยู่เนาะบาง wireless charge ด้านบนแล้วก็ ตัวใหญ่สุดผมเป็น ต้มน้ำร้อนนะครับก็ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันใช้ไฟเท่าไหร่นะครับเนี่ยลงมาแล้วนะฮะ จนน้ำร้อนเดือดเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะเอาเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยอันนี้เดี๋ยวผมจะลองชาร์จ พวก ที่เป็น โซลาร์เซลล์ให้ดูครับ ก็มีพี่ดูช่องอื่นนะช่องต่างประเทศที่เขาแกะซื้อมาพวกก็แกะเลยอะ ไอ้ข้างในมันเบลเลอร์มากเลยครับถึงว่ามันราคาโอเคเลยนะ แล้วก็ แบตเตอรี่เขาก้อนใหญ่มากครับเป็นเซลล์แบตที่หลายก้อนมากนะเพราะว่า โอเคเลยอ่ะ นะครับ ค่อนข้างจะดีนะตัวนี้เนี่ยนะ ทนทานด้วยมีพัดลมระบายอากาศสองฝั่งนะฮะระบายความร้อนพูดผิดอีกแล้ว นะครับ ก็ต้องอยู่ผมก็ต้องเขาเรียกว่า ทนไม้ทนมือหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไป จัดสักหน่อยฮะ ไปตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูเนี่ยขึ้นรูปชาร์จอยู่นะครับโน้ตบุ๊กนะครับ นี่เลย แต่แบตใกล้เต็มไปละ ก็เลย ยังโอเคอยู่เนาะตัวนี้นะครับ โอเคนะครับก็โน้ตบุ๊ก ตัวใหญ่สุดนะครับ AC DC พร้อมกันเลยแล้วก็ตัวหม้อหุงข้าวไม่ใช่ กาต้มน้ำร้อนฮะซึ่งคาดว่าจะกินไฟเยอะสุดแล้วคือ751 วัตต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่เดือดเนาะ กำลังนั่นอยู่เดี๋ยว ระหว่างนี้แล้วก็ชงกาแฟรอนะครับ มีคน inbox มาถามผมเยอะนะว่า รับประกันเท่าไหร่ก็รับประกันตาม BLUETTI Thailand เลยนะครับผมว่านะ ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยเสียครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ มัน ถามว่าจำเป็นไหมนะครับคือถ้าเราไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านเนี่ยผมว่า แทบจะไม่จำเป็นนะอาจจะเป็นพวกเวลาไฟดับซึ่งไฟดับตอนนี้มันก็น้อยแล้วเนาะมันก็ คงน้อยแล้วครับผมว่านะอันนี้ก็ ลองดูครับ แต่ผมเดินทางบ่อยไงเหนือใต้นะครับ เหนือใต้ออกตกใช่ แล้วก็ เคยทำผมเคยทำเนี่ยอันนี้ด้วยนะเคยทำเองนะไปซื้อแบตรถยนต์มาแล้วก็ไปซื้อพวกอันเนี้ยมันมีขายพวกตาม Shopee เนาะ อะไรต่างๆเนี่ย เรามาทำเองนะครับปรากฏว่ามันอยู่ได้ไม่นานนะฮะอันนั้นก็ยังอยู่เนาะบล็อกผมอะ พอลองเอาไปเสียบพวก ไปเสียบพวกอะไรนะ กาต้มร้อนเสียบโน้ตบุ๊กจริงๆมันอยู่ได้แป๊บเดียวเองเพราะว่ามันเป็นแบตรถยนต์เนาะ เราต้องไปซื้อแบตพวก ลิเธียมมาผมก็คิดไปคิดมาแบตลิเธียมชุดประกอบ 4-5 ก้อน 500 mAh สมมติเนาะ หรือ 200 อันประมาณเนี้ยมันก็สูงอยู่นะหลายพันอยู่อะ มันถือเป็น หลายพันนะแต่ถ้าซื้อถ้าจะเทียบเท่าสเปคนี้ก็ หมื่นมั้งเป็นหมื่นไม่รวมอุปกรณ์พวก ตัว converter นะ แปลงจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ sine wave อะไรเงี้ย pure sine wave ไม่รวมถึงพวก ไอตัว ปรับกระแสไฟเวลาชาร์จปลั๊กอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เบ็ดเสร็จแล้ว หมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะครับ เราก็เลยซื้อคิดว่าซื้อนี่ไปเลยจบนะจบเลยกัดฟันนิดนึงนะครับมันก็จะจบไปเลยนะฮะ แล้วก็ได้อุปกรณ์ดีด้วยมันมีจอ display อะไรต่างๆเนี่ย นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูที่ผมทำเอง <laughs> มันก็ <laughs> ง่ายๆหน่อยนะฮะแต่นั่นนะครับ เดี๋ยว รอเนี่ย ชงกาแฟรอละ เรารอตัว นี้ว่าจะใช้ไฟเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ ยังปาไปที่ 60% อยู่นะครับตอนนี้ กินไฟ 735 วัตต์ทั้งหมดเลยนะฮะ นะครับ เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่ก็ น้ำหนัก9 กิโลกว่าๆนะครับ เนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับอันนี้ ตัดแล้วนะครับเป็น warm แล้วแสดงว่าเดี๋ยวเรา กินกาแฟไปพร้อมกันเลย นี่ตัวใหญ่สุดคือตัว ร้อนจริงเปล่าแป๊บนะ โอ้โหมองเห็นควันไหมครับร้อนจริงๆนะครับเนี่ย ร้อนจริงๆนะครับกาแฟนะไฟดำนะฮะตอนเช้า ร้อนจริงๆครับแล้วก็พอไอตัวนี้หมดไป นอกนั้นก็ใช้งานปกตินะครับไม่ร้องไม่แล้ว สบายละแต่ว่าเวลามันจะถึง max load มันอ่ะมันก็จะ overload เนาะ แต่ยังไม่ถึงเนาะพัดลมระบายความร้อนจะทำงานทันทีสองฝั่ง นั่นคือระบบ auto ที่ทาง BLUETTI ทำมาเพราะฉะนั้นมันก็ยืดอายุในการ ใช้งานระบายความร้อนได้ดีครับเพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างที่เราทราบตั้งแต่ PC รุ่นเก่าๆแล้ว ตัวที่มีปัญหาสุดคือความร้อนนะครับ ถ้าสามารถขจัดความร้อนออกไปได้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะอยู่กับเรานานอย่างเช่น โน้ตบุ๊กที่ทำงานที่ห้องแอร์ เย็นๆกับโน้ตบุ๊กทำงาน ภาคสนามปกติห้องแอร์มันทนกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่นะเพราะว่ามัน มีแอร์มาช่วยระบายความร้อนนะฮะอุปกรณ์ก็เย็นนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าใคร จัดการเรื่องความร้อนได้ดีก็โอเคนะครับแบตเตอรี่ก็ตอนนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ว่าเดี๋ยวให้ดูว่ามันชาร์จจริงเนาะเอาใหม่เดี๋ยวให้ดูเนาะ ว่าสมมติว่าผมเอาออกไปเงี้ยอ่ะ วางใหม่นะ เนี่ยชาร์จนะครับนี่ครับวางปุ๊บชาร์จปั๊บเลยนะครับ นี่ให้ดูครับแล้วก็ตอนนี้ ก๊าซต้มร้อนเรียบร้อยแล้วผมเข้าออกนะ ร้อนละ อ๋อเขาบอกโอเคเสียบไปก็ได้ อยากรู้ว่า warm จะกินไฟเยอะไหมนะครับเนี่ย warm ผม warm อยู่นะดู warm ตอนนี้ยังไม่มีกระแสไฟที่กินนะ ยัง warm อยู่นะครับ ค่อนข้างจะ ใช้งานได้ดีนะผมว่านะ แต่ผมไม่อยากลองเตาอบไมโครเวฟกับหม้อหุงข้าวนะ นี่หม้อหุงข้าวคาดว่าจะกินกำลังก็ ไม่ต่างกันมากเนาะแต่เราลองดูไหม เดี๋ยวลองมุมหม้อนี่สิอันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะอุ่นข้าวนะครับนี่เลย หม้อหุงข้าวชาร์ปนะครับ อยู่กับผมมานานแล้วตั้งแต่ซื้อบ้านเลยนะครับโอ้โห10 กว่าปีอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ แล้วก็ ตอนที่ไปซื้อคือต้องเล่าให้ฟังว่า อะไรนะขึ้นบ้านใหม่อุ้ยลืมซื้อหม้อหุงข้าวแต่ก็ต้องมีพิธีด้วยเนาะผมไปซื้อตามตลาดนัดธรรมดานะครับโอ้โหน่าทนมากเลยเนี่ยทับใจชาร์ปนะครับ อะไรดีแล้วบอกว่าดีนะ สีเข้าไป นี่ warm อยู่ warm ขึ้นมา warm สำหรับหม้อข้าว30 วัตต์ ขึ้นเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเรากดหม้อข้าวไว้นะ30 วัตต์กินไฟแต่เรา cook อ่ะ เรามีข้าวอ่ะ มีข้าวหน่อย cook อ่ะ cook ปาไปที่600กว่าวัตต์ เหมือนกันเลยนะครับ600กว่าวัตต์ พัดลมทำงานเหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดเรากด cook เนาะ โอเคนะครับ warm มา warm เดี๋ยวลดลงมา29 28 30 วัตต์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่กด warm ไว้นะ หม้อหุงข้าวก็กินตามปกติเนาะนะครับแต่ถ้ากด cook เมื่อไหร่อีกรอบหนึ่ง กด หุงข้าวเมื่อไหร่เนี่ย ซัดไปเท่ากับตัว กาต้มน้ำร้อนเลย กินไฟน้อยไปนิดนึง600กว่าวัตต์อันนั้น700กว่านะครับ พอๆกันแล้วกันนะครับก็ เป็น สามารถทำงานได้นะเนี่ย ก็ได้600แบตเตอรี่ลดไปนิดนึง แบตเตอรี่ลดไปน้อยนิดนึงแต่ว่ายังไม่ชาร์จเต็มๆนะอันนี้คือเอาจากโรงงานที่เขา ส่งมาให้เลยก็ทำเลยนะครับโอเคนะครับก็ เป็นการทดสอบที่อึดมากนะครับ3อย่าง4อย่างพร้อมกันเนาะ หม้อหุงข้าวทั้ง กาต้มน้ำร้อนเนี่ย ในการชาร์จ BLUETTI นะ ผมเอาตัวที่มัน เรียกว่า กินที่สุดแล้วนะเอามาเนาะเนี่ย ก็ถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะว่าเอาตัวที่แบบสุดๆแล้วเนาะ มาทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ มั่นใจได้ในอุปกรณ์อื่นๆที่มันกินไฟน้อยกว่านี้สามารถรองรับได้สบายๆครับ ส่วนจำนวนชั่วโมงที่มันอยู่ได้เท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนอุปกรณ์ถ้าเป็นพวกโดรนพวก มือถือโน้ตบุ๊กผมว่ากินไฟน้อยกว่านี้เนาะอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเหลือสักประมาณสักเนี่ย28 วัตต์มันก็จะ โอเคแบตลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องชาร์จแบตทิ้งไว้หน่อยฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะว่ามันจะทนได้เท่าไหร่แล้วมัน ยังไงเวลาแบตหมดมีอะไรเกิดขึ้นเนาะโอเคก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ก็ เอาทดสอบให้ดูเบื้องต้นก่อนนะว่า มันทำงานได้นะครับ ผมว่าโอเคเลยสำหรับการใช้งาน ทั่วๆไปนะ เสียงอาจจะก้องหน่อยนะเพราะอยู่ที่ห้องครัวนะครับวันนี้ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ มันทำงานได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปตั้งแคมป์เดี๋ยวจะบอกครับว่า มันโอเคไหมผมว่าแต่เดาว่าโอเคอยู่แล้วครับมันมีแล้วมีแหล่ง จ่ายไฟ เก็บไฟ ชาร์จไฟ นอกจากนั้นถ้าเรา ไม่ไปที่ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่มี ชาร์จ ไฟปลั๊กบ้านแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ต่อได้นะครับ ที่ผมซื้อผิดมานั่นเองนะครับ ก็รับกรรมมันไป <laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม MOTO9 ครับก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ในช่องด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับขออนุญาตเก็บหม้อข้าวนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ BLUETTI อีกรอบนะฮะ BLUETTI EB70 นะครับ คนที่จะซื้อใช้นะครับ ก็ ราคาประมาณตอนนี้ Shopee Lazada ประมาณ 16,400 บวกลบประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับส่วนลดอะไรต่างๆด้วยนะครับไม่รวมแผงโซลาร์เซลล์นะ มาตัวโดดๆเลยแต่มีอุปกรณ์พวกชาร์จไฟมาให้ในกล่องตามคลิปแรกผมเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ อยู่กับเราได้ประมาณสัก วันสองวันนะฮะแล้วก็ลองวางแผนการใช้งานดูดีๆนะครับสำหรับ แคมปิ้งอย่างผมก็ไปวันเดียวก็เพียงพอครับเพียงพอในการใช้งานเนาะครับ รุ่นนี้ก็ สามารถชาร์จแบตมือถือได้ด้านบนนะ เป็น Wi-Fi ในตัวนะครับไฟ charger ในตัวด้วยนะครับก็มี หูหิ้วนะครับหนักประมาณ9กิโลกว่า นะครับ กำลังไฟสูงสุดรับอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นไฟบ้าน 1,000 วัตต์ ครับ ส่วนไฟรถไฟ DC สบายๆครับเต็มที่อยู่แล้วในพวกนี้นะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณมากครับ